ครับพบกับผมเสี่ยตะวันฟักทองงานอีสานเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเก็บงานนะครับ เก็บเบอร์รองเบอร์หางนะครับ ผมเบอร์เศษนะครับ แล้วก็เบอร์เน่าแผลที่ไม่ ที่ไม่เสียมากนะครับที่พอไปได้นะครับ ขอแค่ลูกไล่ขายนะครับ เราก็รับให้ได้นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่าเบอร์ไหนไซส์ไหนที่สามารถซื้อให้ได้ช่วยได้ ขอแค่ราคาคุยกันได้นะครับ ครับเป็นเน่าแผลอย่างนี้ก็ซื้อนะครับ ขอแค่ราคาคุยกันได้นะครับ อย่างนี้นะครับที่มันเขียวเกินนะครับ ไม่ได้เน่านะครับ แต่ผิวยังอ่อนยังอะไรนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเบอร์หางนะครับ ผมจะเป็นเบอร์รองไม่ได้ครับ ถ้าแก่จะเป็นเบอร์รองได้ครับ แต่ไม่แก่นะครับ ตอนนี้รถ ลื่นนะครับฝนตกนะครับจะทำงานยากหน่อยครับ
รถเบา ไอ้ห่วงหัวได้ไหมยืนหัวได้ไหม เบาเบาเบา
ว่าบัดแค่นั้นเอาขึ้นมาได้
เป็นแค่ก่อนนะครับใจมันหนักเลยมัน ไปขนาดรถเบายังเฟเมื่อกี้
ขึ้นไปก่อนเนาะ
เป็นเบอร์รองเจ้ากระบอกเพิ่นเอาใบกองเด้อ เดี๋ยวเป็นรองเป็นรอง
โม่แต่เจอคนหนึ่ง
เป็นกองนี่เบอร์รองครับ
รอแต่คัดที่เก่งกินรอด
แต่ว่าถึงอะไรตรงแผลแต่โอ้ตรงมันขี่จะขึ้นนั่นนี่ ขี่ขึ้นขั้นนี่นะไปเลยไปไป เออตัวร่องจะไปให้นิมิต ตัวนี้จะไปตั้งผีก็ได้ เอออย่างนั้นมันนี่น้ำบริการ
เละเหมือนกัน
มันไม่ใช่ดินแข็งนะตรงเนี้ย
นี่นะครับผม
ผมรู้ว่าอยู่บนทางด้วยทางเก่า
มันจะเน่านะครับ ตอนนี้ไปตลาดรถเล่นะครับผม ถ้าเกิดว่าพ่อค้าที่แผงใหญ่ๆเขาไม่รับเลยนะครับ
มาว่า
อ๋อ เอาเอาจะสีซับไปกลางแล้วได้ไปถึง
โอ้ยข่อย ปัดลงเลยแล้วทั้งสอง ใหญ่ๆไฟถึงที่ เน่า เน่าบ่ น้ำจนแตกเนี่ยเบิ่งเนี่ยนั่น
ฝนตกมันตกเห็นว่าตกอยู่เสร็จละ
แตกอยู่บ่ เบิ่งไหมเบิ่งดีๆตั้งแต่ เห็นเป็นฟอง
โอ้
นี่เราเน่าน้อยนึงอะไรนี่
แต่ว่าทอดทอดแซ่บนี่มือหนึ่งก็ยังทอดคือกล้วยทอดไหม
ต่อไปนะครับ คือมัน ไม่แก่นะครับ มันจะเป็นเบอร์หัวไม่ได้นะครับผมจะห้าหกโลก็ไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ก็จะไปเบอร์รองนะครับ แต่ถ้าไปตลาดกลางนี่ก็ปัดเป็นเบอร์ขี้นะครับผม แต่ถ้าไปแถวโคราชแถวอะไรนี่จะสามารถเป็นเบอร์รองได้ครับ
อร่อยแล้วนะวะ
เล่นขี้
มามาครับอยู่แล้ว มันต้องแย่งกันมันต้องแย่งกัน
ได้ทุกคน
ที่ออกไปแล้วอาจารย์วิ่งกลับมาบอก
ห้ามหยอดหลุม พุ่งข้ามอย่างเดียวเจอหลุม
อ้าว
จะเอาให้ได้เหลือน้อยที่สุดนะครับผม คือการซื้อนี่จะช่วยลูกไร่ให้ได้เต็มที่นะครับ เอาแบบพวกมูเจ้าว่าซื้อกินให้บ่อยากคุณล่ะ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ
เออบอกว่าสิบ่อาบน้ำ
อาบน้ำยี่ห้าไปอาบบ้าน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอยากขอทำหมด
ว่าไปอาบอยู่ปั๊มน้ำมันกันเลย
ไม่ยังเสียกระทอไปที่หำ
กินเบียร์ไปน้ำทางเบาๆนั่งข้างหลัง
เจ้าก็ถามฟังไว้เลยเอารถไปแหลกหัวแล้ว
ขี่ไปมาไหนว่าขายอยู่ห่างเนาะ
โอ้เอารถไปแลกเลยวะ
รถไปแหลก
คันนี้จะเน่านะครับทำไมเขาถึงเอานะครับเขาเป็นรถเล่นะครับ
มาแต่มันถูกไปก่อนหมู่
ถ้าเข้าตลาดไม่ซื้อคือรถเล่นี้
มามาขอนี่
ต้นทุนมันไม่เยอะนะครับเอาไปขายลูกละยี่สิบสามสิบก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่ากันคนบ่ดูอีหลีเอาไปนะครับ
ขอนี่ เอาหัวขึ้น
มันจะไปเน่าทิ้ง แบบนี้ก็บ่เอาเด้อครับเด้อพ่อค้าก็ย่านทุกข์คือกัน
หาดิ ไม่รู้วะ ชาร์จมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ชาร์จคนด้วยในเมา เมาเหล้าเลยพี่
ข้อเสียของฟักทองหน้าฝนนะครับ มันจะมียางออกแนวนี่ครับ มันจะเน่า แต่ว่าข้อดีของมันคือราคามันจะดีกว่าหน้าแล้งนะครับ โดยส่วนรวมแล้ว
นี่นาปลูกเด้อไอ้สด
ทั้งนั้นรอด เอา
แยกที่แยกแยกหน้าหน้ามาหันเออ อ่ะย้ำมาหาผมอีกเอ
ว่าตัวนี้มันมีแผลมันมีแผลกับมันนี่
อ
โยนดีๆเด้อลูกน้องโยนบ่ดีลูกพี่ปัดลงเลย
ลูกพี่ตกรถอยู่ว่านี่ที่
สิปัดลงใส่เพิ่นนี่ล่ะนี่ผู้เพิ่นตอดเกือบนี่
เป็นเรื่องเป็นรถวะ
เนี่ยเบิ่ง สิแล่นเร็วบ่
พาขายเอาหนาเนาะ
ไว้นั่น
ขยัน
มันไปทอดกล้วย
เดี๋ยวมันรถเดี๋ยวผมมีเบิ่งมันแผลเป็นรถที่แล้ว
ถึงลูกค้าจะซื้อเน่านะครับ ผมก็ต้องเช็คให้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเอาเน่าให้เกินไปครับต้องเน่าขายได้
เอาไปเอาเอาไปเอามาคันนี้ได้ออกก่อน
บอกก่อนให้คุณมาจะว่าน ยางมาถามรอบนึงได้ออกไหมว่าแต่มันหกหล่อเนาะเดี๋ยวออกครับ มาอีกรอบผมจะได้ขึ้นไหมว่าสันเฮ้อ
นำไปตัวนะบ่ฟ้าวขึ้นให้เพิ่น
ขึ้นแล้วเด้อ แดดร้อน
นี่
แดดเหี้ยมึงดูฝนข้างหน้ามึงนะ ก็ถ่ายแล้วเมื่อวาน
โอ้
ถ่ายหน่อย
ครับดูอยู่
ไว้ มันโยนขึ้นบ่อเลยครับ
ยานหัวแล้วยานลวงไปถึงหารถเพิ่น
จะเล็กเขาแซ่บเลยเว้ย เขาแซ่บ
ป้าก็มาโฆษณาให้ที่ดาผมคือเอากระซื้อนี่ว่าซั่น
เออ
เออเออ คือเอากระซื้อว่าซั่น
เดี๋ยวไรกันจะเจ็ดสิบนะ
กินเขาวกินน้ำได้เลยครับเพราะว่านี่ป้าเรากินเขาวกินน้ำบ่ได้แล้วว่าผมหยอกแล้วว่าบ่เอา
ว่าเราเขาล่างส่ง
เขาล่างส้ม
ดีว่าหมดเนี่ย
ไอ้ครับ
เมืองไว้นะครับจังหวัดสระแก้วจะพากันจะปลูกแต่อ้อยหลาย ปลูกบักอือเนี่ย นั่นนึกว่าเห็ดมันบ่ได้ราคา
นี่ราคาดีนะครับผมซื้อยันลูกเน่า
สิพาปลูกบักอือ
โอ้โหโอ้ย
อีกา อีอ่างฟัง
อ่าป้าเฝ้ากินมาเบาให้มันฟังกันได้นี่มันฟังมันจะได้ฟังหลายคนเด้อนี่
อีกาอีกาอีกา
ความรู้สึก ลืมไปนะครับลืมบอกไปหลายคนอาจจะมองว่าทำไมลูกเขียวถึงเก็บนะครับ เดี๋ยวป้ากินข้าวต้มเสร็จจะให้ป้าพูดให้ฟัง
ตำเบิ่นตัวโยนเจิดมาคือมา
ไม่ได้ว่า
เออดีนะฝนตกฝนตกจะร้อน อ่า
น่าเสียดายนะครับปัญหา ตอนนี้ป้าแกไม่เข้าใจนะครับ แกไป เอาใบออกแล้วก็ลองโฟมนะครับ จะโดนแดดเผานะครับ โดนแดดเผาแล้วโดนน้ำมันก็จะเน่านะครับ แต่ตัวที่ไม่ได้โดนเปิดนะครับมันจะโดนฝนเยอะแล้วก็ปุ๋ยเยอะ แล้วก็จะเน่าครับผม
ปลาเหลือง
น่าเสียดายนะครับผม
ทะเล
คนบ่หลายนอนเกลียดกัน
ครับหญิงเหล็กแห่งเมืองสระแก้วนะครับกำลังเดินมานะครับ ป้าอายุวัยหกสิบหกนะครับ ทำฟักทอง ทั้งหมดกี่ไร่ป้า
ห้าสิบ สอง
ตัวนี้สามสิบสอง
ตัวนี้สามสองนู้นยี่สิบ
อีกยี่สิบดูนะครับ ทำคนเดียวนะครับบริหารทุกอย่าง เวลาด่าลูกน้องด่าหลายคนนะครับ
อยู่แดงด้วย เฮ้ย
ดีใจไหมป้าลูกเน่าได้ขาย
ดีใจค่ะ มีแต่เสี่ยตะวันเนี่ยซื้อคนอื่นเขาไม่ซื้อหรอก
แหมมีชมมีชมเมื่อวานร่างทรงเข้านะครับ
โอ้โห ร้อนกูทัน โอ้ย
ผมชอบพูดเล่นขำๆนะครับตลกดีจะได้ ไม่ซีเรียส
หายเหนื่อย
ค้าค้าขายนะครับ
จะได้หายเหนื่อย
ถ้าคุยกันได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมของมันออกได้ น้าเน่าอย่างนี้เอาไหมป้า
ทำปุ๋ย
เออนึกว่าจะให้ผมเอาอีก
ขนเข้าไร่ทำปุ๋ย
ผมไปขายให้ปลาบัวมาน้ำเย็นบ่ได้
มันซื้อบ่
ซื้อ
เจ้าติดต่อให้คอยนี่ดู เห็นไปขายจะหาตันเนี่ยใส่หกโลไป
ไปพวกงัวกินเน่าๆอ่ะ
เอาเอาไอ้นั่น เอาหกล้อเข็นไปจักหาตัน
หกก้อนแหละ
สาเหตุที่มันติดอ่อนเยอะมันอีกอย่างคือป้าแกปลูกแซมนะครับปลูกฟักทองผมไม่อยากให้แซมนะครับให้รุ่นเดียวทำให้ได้นะครับไม่ให้เกิน สามสี่ วันคือปลูกให้เสร็จนะครับผม แต่ถ้าแซมปุ๊บอย่างเงี้ยห่างกันเป็นอาทิตย์ยังไงก็จะเจอปัญหา ลูกปลายนะครับ ลูกอ่อนลูกเบี้ยวเอาไว้มันก็เป็นเบอร์ปัดอยู่ดีครับผมเพราะว่ามันไม่ทันกันนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็น เบอร์เบี้ยวเบอร์ปัดนะครับไม่รอให้แก่นะครับ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าแค่ สี่ห้าร้อยนะครับแต่ละเที่ยวครับผม ค่าลูกน้องเขาจะรับเต็มทุกอย่าง มันมีหลายปัจจัยนะครับ หลายคนว่าทำไมไม่โลละสามสิบไปซื้อโลตัสครับผม เนี่ยเอาของเน่าเนี่ยเขาผ่าให้ขายอะโลตัสอะ
ตัดเมื่อของดีเข้าเขา
มันค่าแอร์เขาด้วยครับผม
อืม
กว่าเขาจะสร้างโลตัสได้
เป็นพันพันล้าน หลายพันล้าน
ป้าลองโยนดูดิ
สบาย
อ่านี่แหละสุดยอดเลย คลายเครียดเลยเมื่อวานนี้ภาพเมื่อกี้เมื่อวานนี้มีไหมครับใครเก็บไว้
แต่เราก็นึกว่าจะของดีเข้าห้างที่ไหนนะเพราะของถูกเกรดเข้าห้างโอ้
นี่เรารอชมคันแรกนะเนี่ย
นี่ครับถ้ามันเป็นเบอร์เน่าก็เน่านะครับ
เราต้องไปเดินตามรอยเดินนะ
แต่พอเป็นเบอร์รองได้ก็ผมก็จะคัดช่วยนะครับ
เมื่อวานไม่ได้ดูเสียโต้นะ เฮ้ยหัวล้านหรือมั่งหัว เขารอดตัวไปแล้ว รอดไปแล้ว
บอกป้า
เหลือเราจริง
พอแล้ว
ไม่ต้องลองป้าป้าทำได้ทุกอย่างทำไม่ได้แต่ลูกได้คนเดียว
ไป
มีคนเดียวเหรอ
เออได้คนเดียว อย่างนี้มีหลานสอง ไอ้อ้วนกูได้รถปิกอัพไปไม่มาเลยไอ้เฮียนี่ ฟักทองอีกสิบลูกมันบอกว่าฟักทองไปขายเอาค่าน้ำมัน
มีปากสาวแล้วมั้ง
จากมันสาวแดกหมดมันตายหาพอดี เยอะปะเนี่ย ลูกนึงอะมันกิน
โอ้โหเหยียบถือหัว
อันคันนี้สงสัยจะได้รถไถจูงออกมั้ง แอ่งตรงนั้นมันแอ่งตรงนั้นมันลึก
คันเลยหมดทุกคันเลย
น่าจะทุกคันแหละป้าเอ้ย
ฮะ แอ่งมันลึก
จูงออกทุกคันน่ะ
แอ่งมัน
น่าเสียดายมากนะครับฟักทอง
แอ่งมันลึก จูงดีกว่าดิน
ผมนึกว่าไม่ใช่แอ่งก็เป็นคลองน้ำ
อันนี้น้ำเต็มหมดแล้วมั้ง อันนี้มันเต็มหมดแล้วแหละ
เต็มหมดแล้วป้า
เดี๋ยวกูขับคันนี้ออกไปดูก่อนเนี่ย
คันไหนวะ
ขับคันนู้นออกไปดูก่อน ออกทางนู้นมีทางอยู่
ใส่เกียร์ว่างดึงออกอย่างเดียว
เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับ มีอะไรสงสัยคุยถามผมได้นะครับผม แต่ถ้าเน่าเกินนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ มันเกินไป สงสารแผงป้ายทางนะครับ ถึงเขาจะซื้อลูกในเน่าช่วยระบายนะครับ
มันก็ดี ก็ดีอ่ะ
แต่เราทำงานเราก็ต้องให้เหมือน ตัวเองขายตัวเองซื้อนะครับ
นี่ครั้งแรกเลยจะบอกไว้นะ
อาเจล่า
เอาเลยบ่ไม่เสียง
ไปบอกให้ยายเขาเอารถตักตักเลย
ครับผมมีอะไรเพิ่มเติมก็ทักถามได้นะครับศูนย์
ตักอะไร ทางออกจากทางออกอ่ะ
แปด เก้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด สี่ นะครับ ครับ สวัสดีครับ